นะ มีไฟแตกตรงนี้ โอเค มาดูอาการรถสตาร์ทไม่ติดนะครับน้ำมันเต็มถังนะครับ ไม่เชาะไม่แชะเลย เดี๋ยวมาเช็คไฟหัวเทียนนะครับปึ๊บถอดเบ้าออกมา ใช้ประแจ ถอดหัวเทียนเบอร์16นะครับ ไขหัวเทียนออกมา ปึ๊บ นี่นะครับสภาพหัวเทียน ดำปึ๊ด มาลองเช็คไฟนะครับ อันนี้ผมเอากระดาษทรายขัดไปแล้วนะ ใส่เข้าไปแล้วก็แตะที่ โครงที่เครื่องนะครับดูที่ปลายหัวเทียน มีไฟแป๊ะๆแป๊ะๆอยู่นะครับ นะ มีไฟแตกตรงนี้ มีไฟมาแต่ไม่ติดนะครับ ตอนแรกเข้าใจว่าไฟมาแต่น้ำมันไม่มานะครับ ลองเปิดหรือโอ้โหถ้าน้ำมันนี่เรื่องใหญ่แน่ครับถอดล้างคาบูเนี่ยผมก็เลยเล่นของง่ายก่อนไปซื้อหัวเทียนกับปลั๊กหัวเทียนมาเปลี่ยนนะครับสองตัวนี้ รวมแล้วผมซื้อมา180 บาท นะครับ ประกอบปลั๊กกับหัวเทียนตัวใหม่ นะครับ อันนี้ก็ดึงออกได้เลยปุ๊บนะครับอันนี้ชุดนี้ทิ้งไปเลยนะครับใส่หัวเทียน อันใหม่เข้าไป ไม่ต้องขันแน่นมากนะครับ จากนั้น เดี๋ยวนะ นี่ครับใส่ปลั๊กตัวใหม่เข้าไป กดเข้าไป มันไม่มีเกลียวไม่มีล็อกอะไรนะครับใส่เข้าไปให้มันแน่นๆโอเคสุดสายแล้วเราก็ใส่หัวเทียนเข้าไป ปึ๊บนะครับลักษณะ การใส่มันนะ ใส่แล้วก็กดเข้าล็อกมันกึ๊บมันอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทดู โอเค นะครับ ชึ่งเดียวติดเลย ตอนแรกเกือบได้ถอดรื้อคาบูมาล้างกันยกใหญ่แล้วนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ไฟมันออกแต่ไฟมันวิ่งไม่ดีนะครับ ต้องขอบคุณช่องโมตาดแจมๆนะครับ ขอบคุณอาจารย์ด้วยนะครับ ผมดูมาจากช่องแกนะ คือแกให้ลูกศิษย์ทำแบบนั้นแหละใส่หัวเทียนแล้วเช็คไฟเอาไฟแม่งออกว่ะ แต่ ประกายไฟมันออกไม่สมบูรณ์นะครับ มันวิ่งออกไม่สมบูรณ์ อันเนี้ย ผมเอากระดาษทรายขัดแล้ว แล้วก็ตีให้มันเข้าไปแล้วก็ ยังสตาร์ทไม่ติดนะครับ ไฟมาแป๊ะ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 แรงด้วย แต่ไม่ติด เกือบได้รื้อคาบูแล้ว <laughs> เกือบเหนื่อยแล้วแต่ใครรื้อมาล้างก็ดีนะครับ แต่ก่อนจะรื้อถ้าไม่มีเวลาก็ ลองหาหัวเทียนกับปลั๊กหัวเทียนนะครับ100 กว่าบาทเนาะ จบงานนะครับ ลองสตาร์ทอีกทีป่ะ